สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพาทุกคนมาดู การปล่อยวัวนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ล้อมลวด ชดวัวนะครับ วันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มาปล่อยวัวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เราก็มีเครื่องควบคุมไฟฟ้านะครับ หรือว่าเครื่องชดวัวนะครับทุกคน แล้วก็มีแบตเตอรี่เล็กๆนะครับ เท่ากับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับทุกคน แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับทุกคนเนี่ย พ่วงมากับรั้วกับลวดนะครับ ก็ลวดที่เรา ล้อมนะครับ ล้อม เพื่อจะให้วัวมันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย ล้อมเสร็จนะครับ เราก็ผูกพยา